้มึงแอบไปเทตดของให้เพื่อนปะเนี่ยไม่ๆมม,มันยืนคุยเฉยผมดูย,มยืนคุยพี่มันยืนคุยอยู่เอาไหนพี่ขอดูหน่อยดิห้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งนะเก้าหา้าสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งเจ็ดเก้าไอสภาบ้านเราห้าสี่หนึ่งเจ็ดเก้าใ่พี่มันแบบมันไหมผิดไหม พี่ผมนั่งอ่านทวิตอ่ะสนุกจัดเบป็นไงคนเราใช่ป่ะคนที่นู่นป่ะปล่อยป่ะเบอร์9968รู้สึกว่าไอ้ชื่องไอตีใช่ไหมได้เมมไว้เราจะไม่ได้ไปต่อหรือเปล่าคำสั่ง9968ซีเราโน่นน่าจะแดงดูโสดไอ้พรบอกสนามไปเลยอ่ะขึ้นปะขึ้นนครับเล่สอบ VR ั2ไม่ทันได้เตะก็ใบแดงแล้วอ่ะไม่ทันได้ออกนับว่าพี่เฉินเอาจริงก็ ช่วยน้องมันหน่อยก็ได้เออกูไม่เอามันหนักแล้วให้มันดูขอดูเนี่ยเออเดี๋ยวปิดพี่ดูเออกูดูคนเดียวเออกูดูคนเดียวไม่ให้ใครเห็นเลยตลองแล้วบอกพี่ปิดพี่ปิดจะไม่มีใครเห็นของมึงมีแค่กูคนเดียวอันนี้กูคอนเฟิร์มเออหลอกแกัน แก๊งจุดสุดน้ำเงินอ่ะฮัลโหลที่แก๊งอะไรวะแก๊งนี่เหรอเอ็กซ์เซิร์ฟเอ็กไร้เลย์แอคเซิร์ไซส์เหรอไปครับแก๊งเพื่อนทีนี้สตาร์หรือเปล่าพี่ได้ไรอะคุณเนี่ยนะบุปปินยังมีข้าวมีข้าวในตู้ไหมยังเอาเหรียญไปนะบุปปินไม่ต้องเนี่ยเหรียญไปตีเฉนฉนว่าอเียนะมีเยอะป่ะเปบาคุณ88เพื่อนเหาะขอซื้หาะถอสิบเหาะถอสิบ หล่อที่กูก็ได้หล่อทำประกันไปสองใบพี่ไปอั้นมีคุณแจตู้ยังอ่ะใบหนึ่งพราตัวใบหนึ่งใส่ตู้ไปเองเลยเพราะว่านายโยให้กุญแจตู้มาอ้นนี้ตกมาให้ไหมพี่ได้ปิดจอเหรียญทองให้หน่อยดิเพื่อนมันตีไม่ได้กูได้ปิดตาข้างหนึ่งไม่คนเห็นใช่ครับพี่ใช่ครับโอเคแล้วรอบหนึ่งปิดปิดตาข้างเนื้อหนึ่งเอาเหรียญทองกู้าหกเจ็ดเอาที่คุณไม่อยู่กูไอ้คุณอยู่ไหนอ่ะตาบอดข้างหนึ่งหนึ่งสี่เก้าเอาเหรียญทองให้พี่หน่อยเอ้ยเถอะอย่าให้กูหน่อยกเปล่อ ม่เตือเงียบเลยเหรอว่าโดนเรียกทีนึงอะเงียบเลยเงียบแล้วเงียบเลยเลอที่อะไรมีใครคุยกันเลยทีนี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกอยากจะรับสี่คอปเตอร์พูดขายอันเต็มหนี่ี้อเอาเลยท้องให้กูก่อน้อ้ตาอจไรเนีอ้พวกนี้ใส่คนในเมืองเนี้ยนะองานดัดเลยอะงานดัดเลยอะดัดดัดดัดสันดาไหนี่ฮี้โน่นที่ต้องโดนไปให้หมดพวกเนี้ยบอกให้งานดัดของแท้เลยอะของนะ อะไรพี่ได้แล้วครับเราเราลืออยู่กันตรงนี้แต่ว่าใช่พี่ไปหลอมจ้องแบบว่าหลายตาใช้ไปแล้ว่พี่เชื่ว่าไงเอเดไปคุยเพื่อนแล้วตัวพี่แต่ได้ไหมพี่ได้เอามามามาว่าไงใช่แบบเตียพี่อันนี้ผมไม่ไม่ไม่อยากตี๋ยวรับรู้แล้วไงผมผมให้พี่ได้รับแต่คือผมอ่ะก็ต้อง เหมือนแบบว่ามันก็ต้องมีอีกแกงที่ต้องตีหรือว่ามีแกงที่ต้องตามอยู่ครับผม,มโดนไปเยอะอะไรเงี้ยมันมันมันก็เจ็บเยอะแล้วผมจะมาโดนซ้ําอะไรเงี้ยครับเข้าใจไอ้เปรมคุยหน่อยไอ้เหรียญแพทยี่ยห้าเหรียญไอยี่สามเหรียญอะเหมาเข้ามาดิแล้วบอกรถรถให้หน่อยทักสองหมืน่นอะกำลังดีกูได้สองหมืน่นเดี๋ยวกูลบข้อความกทงทิ้งวันรับรับไม่ถึงราคาไม่ถึงสองหมื่นเลยนะราคาหมื่ไม่ให้เปรมต่อ ได้น้อยห้าหมื่นแปดอ่ะแปดสองหมื่นเอางี้เกว่งของมึงแล้วเมื่อกี้ว่อก่อนตียอวุฒสามร้อยกล่องใช้เวลานานขนาดไหนมันมีคนขายอะพี่ผมผมรับให้ได้เลยครับแต่ผมกลัวว่ามันจะไม่มีคนขายแล้วก็ไอพวกปันราคาครับก่อนก่อนหน้านี้ตอนพี่ไม่มาพี่มันบอกมันอยู่แค่สองหมื่นนะสองหมื่นสองสามหมื่นสามมามันสองหมื่นะครับเก่งด้วยนะครับมาเลยไม่ต้องกลัวจะบอกว่ามัน ยิ่งที่ผมต้องที่ผามันมนก็จะปั่นกันขึ้นอีกไอันนี้เป็นส่วนของมึงที่มึงต้องจัดการแล้วไม่เพราะกูรับอยู่ใครปั่นเนี่ยกูจับมันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงกูก็หาตัวอยู่ไอ้พวกปั่นราคาเนี่ยกูมีอาวุธแล้วเดี๋ยวกูไปถามตามแลนเลยใครแพงพวกกูหิ้วมาเลยกูถึงว่าสามร้อยกล่องอ่ะมึงจะไปร้านขนาดไหนมึงว่ามาเลยเอาที่มึงคิดว่ามึงหาทันอ่ะสามร้อยกล่องผมว่ามาเลยสองวันนะพี่สองถึงสามวันเลยครับแต่ถ้าเออโทษทีครับวไยเบย์น่าจะหาทันให้ทันอยู่ครับวันวันวันหนึ่ง แน่ใจนะว่าสองวันอะแน่ใจนะไปเบี้ยใบเบียน่าจะสองวันแต่แต่กล่องน่าจะสองสามวันเลยครับหมายความว่าห้ารวมแล้วก็คือห้าเดททั้งนี้แไม่เกินพี่ไม่เกินสี่นัครับผมว่าไม่เกินสี่วันน่าจะได้ครบอ๋อสี่วันอ่อก็สี่วันกูอยากลดให้นะแต่ว่าถ้ากูคือพูดตรงพี่อยากลดให้นะแต่ถ้าสมมติว่ากูลดให้อ่ะมึงก็จะไปทำอย่างนี้ใครอีกลองให้มึงจำอะไปบทเรียน แล้วก็มันมันเ็ได้จําด้วยมันถ้าแบบแค่ตีราคาพี่มันก็ยี่สิบกว่าล้านเลยครับสักขีาได้ไหมครับพี่เอางี้ก็แค่สองร้อกล่องก็ได้อ่ะสองรอยกล่องกับไวเบรสิบห้าอันไดหครับพี่โอเคไหมได้เราโอเคครับอ่ะเองไปทํามาคุยก่อนเลยจะจ่ายวันไหนนับตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกวันที่เก้าแต่สิบสองเที่ยงคืนนี้สิบแล้วนะ เอาไว้สิบสองหรือสิบสามไสิบห้าได้ไหมครับไม่เกินวันที่สิบห้าสิบห้านานไปสัตว์นานเกินนานหกวันเลยนะไม่เกินสิบสี่ไม่เกินสิบสี่ไม่เกินสิบสี่เชื่อไหมครับได้เชื่อไหมไปสิบห้าแล้วอีกหนึ่งอย่างมึงพูดเองนะมึงหลังจากมึงคือของกูเสร็จมึงตีแย่แกงทานกูดูหน่อยว่ามึงไม่ได้หัวกันจริงได้ได้ครับได้ครับได้ขอขอดูว่าที่มึงพูดจริงเปล่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด แล้วถ้าแอร์ดรอปกูเห็นมึงหัวก็อีกทั้งหมดที่เราคุยก,กันไว้ยกเรื่องทีหมดเลยนะ,ได,ะได้ครับพ <Okay, S 2> ีไน้ครับโอเคตอนนั้นน้องโชคดี<อ>ไปหามาขอ,ขอมาคขามากขามามาครับพีไปให้เราไปขึ้นของเพื่อนตอนนี้ใครขึ้นอยู่ไอ้คุณเหรอเออตอนนี้คุณได้แล้วแล้วก็เซราเซราตีอยู่อีกหกสิบกล่องแล้วก็เสร็จหมดแล้วแต่ขัดไว้เบเพราะว่าไม่มีปูน มีใครมีปูนเปล่ะพวกมีใครมีปูนอีกเปล่ะถ้ามีปูนประมาณเอ่อห้าสิบถุงก็น่าทำไวเบได้ห้านแล้ววะมีเปล่ะไม่มีแบลนแบลกูบะเมือกูเบลวิะไปเออมีเงินร้านด้วยนะพี่ผู้หลงมันผู้หลงมีข้านร้าด้วยนะเล็กเล็กเขาปล่อยร้านให้เรานะพี่เออแต่เก้าเก้าเพื่อนแต่เก้าเก้ากลุ่น้องมันเล่าให้ฟังบอกว่าอะไรมีปัญหากันแต่ว่ามันในนี่มันมันมันเลี่ยงมันไม่เอาเฉยมีเงินสดปะมี ไอเอดีมีเอดีมึงมีปะไอเฉินในตู้อะมีปะเบมีเอดีกูมีไม่ใช่หมายถึงของแก๊งไม่มีใช่ปะของแก๊งมันไม่มีอยู่แล้วมันมันมึงกูปะโปะกันเอาสอมบี้อะนะตี่อมบี้อะนะมทาาง่ยใช่มันทำง่ายดูเว้ยแป๊บเดียวอีกเว้ยเสียเวลาไปจอบปูลดีกว่าเพื่อนเข้าใจความหมายที่กูจะสื่อปะเดี๋ยวกูรับให้หรือว่าเดี๋ยวข่าวิธีเอาเอามาได้แต่ว่าเอาเวลามึงไปจอบปูนเพื่อมาขึ้นอาวุธทุกคนแลกกับเอดีกับเสียเวลามึงไปทำเอดีมึงว่าอะไรคุ้มกว่าพี่เดี๋ยวเราดาวุธเสร็จเดี๋๋ยยวววเเเราาก็ดดดดัันนน้งิมอีีแล ใช่กูอยากให้มีอาวุธก่อนเว้ยไม่ลืมว่าเรามีแผลกับใครอยู่ไอ้เหี้ยมาหาเราถึงแรงขนาดนี้หนูหหนูอยู่ไหนถูกปะเออไอ้พวกมึงมีอาวุธก่อนเพื่อนกูมีรถอยู่รอซักอาทิตย์ไม่เลยกูไม่รู้เหี้ยนั่มันผีเข้าวันไหนมันจะเปิดเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถูกป่ะล่ะเลยรีบมีอาวุธก่อนดีสุดเฮ้ยเดี๋ยวจะมีคนเสกเหรอเฮ้ยเสกมะเนี่ยใช่อะไรไปตอนถอนติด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 ตติ๊ติดติดบใจดีด้วยตอดติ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 ดด มีพันเหรียญก็ซื้อพันเหรียญมีเหรียญมีเหรียญทองไหมครับมีเหรียญทองขายไหมเป้มเหรียญเงินเป็นไปได้ไม่ต้องรับแล้วนะอยากได้เหรียญเงินน้ำขายเหรียญแพทเอหรียญแพทมาเลยครับครับเลขอะไรกระเป๋าผมแปดเก้าเก้าครับลดได้ไหมอันนี้ลดให้ผมได้เท่าไหร่ได้อันสองหมื่นครับอันละสองหมื่นแล้วอ่ะโอเคอันสองหมื่นผมเอาหมดเลยมาผมให้ไปห้าสิบเหรียญนะเมื่อกี้ไหมไม่เกี่ยวโอเคยี่สิบสามคูณเท่าไหร่นะสองหลงเท่าไหร่นะสองหมื่นใช่ไหมใช่ใช่ครับ สี่แครับกระเป๋าครับหนึ่เครับนุเจมส์อย่าลืมไปฝากตังนะครับใครซื้อสอหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่กครับขอกเาผิดขอขอเพนหน่อยเพื่อนนี่ครับขอบคุณครับไอเหตุเดี๋ลืมกระจายเพนให้ทุกคนติดตู้ไว้เลยนะแบบว่าต้องพ้อมใช้นะเก้าหนึ่งเี่ดีครับสวัสดีครับผู้ช่ย เออห้าล้านหกล้านอ่ะติดหรอจอนเออติดแล้วเออเขาจะชัวร์เพื่อนเฮียสี่ทีโปินเฮียหกล้านวะแต่ว่านี่คือมึงยังไม่ตีไอ้ที่สองร้อยชุดเออวสัสดีก๊อตก๊อตก๊อตพี่ขอขอไอ้ทิปหน่อยพอดีว่าพี่ขึ้นของให้ทิปเรียบร้อยหมดแล้วขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วครับแล้วก็เลยบอกว่าของทิปทั้งหมดออกมาตรงนี้เพราะพี่จะเอาไปขึ้นให้คนอื่นต่อสามแปดเก้าเก้าครับแปดเก้าเก้าก็ต้องขึ้นให้ใครอีกไหมไม่ไม่ต้องอลไรใช่ไหม เอาเอาส่วนเอาแค่ส่วนของทีฟนะเอาแค่ส่วนของที่ที่จะขึ้นในทีฟมาโยกมาเพราะว่าพี่ออกไปก่อนนได้ครับได้งั้นเดี๋ยวให้ซันรอรอขึ้นจากแกงก็ได้พี่พี่ก็ป๋าอะไรเอ่อแปดเก้าเก้าครับแปดเก้าเก้าพี่เล็งไล่ให้อยู่เนี่ยตอนนี้มันมันได้ได้หลายคนเลยแต่วัยเบรย์ไม่ไดมีปูนที่เอ้ยต้องไปถงจกปูนนะพี่ตอนนี้มันระจกอยู่น้องจกอยู่น้องจกอยู่ตอนนี้มันต้องใช้เวลาเลยเก้าสิบอ่ะใช่น้องจกอยู่แล้วก็เนี่ยเงินแกก็รับของเรื่อยๆเนี่ย เหลือเท่าไหร่วะเราเอ้ยได้อยู่ส0งร้อยตอนนี้ในระบบสิบห้าชั้นที่สองนะที่ผม,มอ, 8, อีอ่ไรเหลือแปดเออแปดจุดหกเออเคเหลือพี่สองร้อยได้อยู่ใกล้ถึงเวลาใกล้ถึงเวลาแล้วก็มีคนเดี๋ยวจะให้ยืมรถเบาเลยมั้งให้ยืมฟรีพี่แตนเร่งแล้วพี่เออแปดเก้าเก้าเขาบอกว่าฮานาฝากมาพี่เอาไปใช้ดิรถพี่อ่ะมีแล้วพี่มีสิบแปดแลกไอ้อาบาไปยืมไอ้บาไปขอแฟนมันมาเปรียวเหรียญเงินผมไปด้วยสามร้อยนี่ได้เลยน้อง ก้อนผู้เหรียญทองมีเยอะปะเฮ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะไม่เห็นตัวนายกเปล่าไอ้นนเปล่าเหรียญทองไม่ใจเลยแหละเอาไปเลยพี่เหรียญทองไม่นนช่วยเฮ้ยจ้ากนต้องใช้ไม่ต้องนะจ้าก้าวเาก้าวจ้าก้าวไม่เป็นไรพี่เอาก่อนเดี๋ยวผมหาเอาโอเคไม่รับฝากพี่ฝากรับนะพี่ฝากรับด้วยฝากรับด้วยผมมีเหรียญพัดที่แปดเหรียญอ๋อว่าเช็ดว่าเช็ดขายปูนสี่พันห้าคี่ถุงกี่ถุงเขียนนายยกเก็บทอกีง สามห้าถุงพี่สิบสามห้าถุงเอามาบอกมาสองศูนย์เลยก็ได้เท่เจ้าของเทเออบอกให้หน่อยสี่พันได้ไหมบอกบอกพี่เฉียนบอกพี่เฉียนขอสี่พันได้ไหมหมาหนึครับหนึ่งหนึ่งสองหมดเลยสี่พันไหนอะมีชาไม่มีปูนเอ้าวโกหกอีกเดะไม่มีปูนนะครับพี่ต้องเท่าไหร่แล้วอ่ะไปทีพี่เฉินเออครับพี่ต้องเท่าไหร่แล้ะเรื่องอะไรครับพี่ไอ้ก๊อสปูนปูนไม่มีเลยใช่ป่ะไม่เหลือเลยใช่ป่ะปูนอะ ปูนมีสามสิบถุงพี่เอาไปเลยครับไปรวมตัวพี่เลยเออพี่อยากได้เออสามสิบแล้วมีเศษอีกสองป่ะพี่จะขึ้นเป็นไวเบคขึ้นมาทิ้งไว้ให้อ่ะปูนสองถุงเหรอปูสองถุงอ่ะมันจะได้แปดสิบพี่ได้ตีได้ไวเบได้แปดทีเดี๋ยวผมไปแตยแถวนี้ให้แป๊บโอเคโอเคครับพี่จันครับไอพี่เลขแตยเอาเก้าเรืองอย่าบอกนะเรืองเย็ดโดมาเรืองได้ยังอ่ะพี่ได้แล้วอ่ะูได้นอนเลยมาเรืองให้มาแล้วมาเรืองมาเรืองแจกมาให้โอ้โหเย็ดโดมาเรืองรับมาเนี่ยมีนี่ที่มึงที่มึงบอกว่ามึงนั่งบเด้วยเรรืองับมาเนี่ย อย่าเอาเงินมาเงินคืนดิมาเรืองพี่เฉดพี่เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่มาเรืองค่อยรวมทีเดียวก็ได้นะไอ้ยิ่เก่งออกงานเลยพี่ติดจังอะไรนะเรืองมค่อยรวมทีเดียวก็ได้นะได้ได้ได้ว่าไงก่อนเน่ไปคุยตอนองค์ที่ตีได้ไหมได้พี่ได้นายโยม่ไม่ติดหญิงจับพี่พี่แบงค์พี่อะไรไม่ออกงานเลยพี่เอ้ยฝากช่วยถือไอ้นี่หน่อยแล้วว่าเพชรไปตีเป็นกล่องเลยพี่จะตีเป็นวายเบย์แม่ตีไม่ได้เป้าสิบสี่สิบสี่สิบอันนี้สี่สิบต่อ ต่อต่มีใครใครว้างไหมบใช่ไหมเออตีใส่กล่องแล้วกูจะขึ้นไปตีข้างบนเลยทีเดียวตีบเบยิบเก้าพี่ยิบเก้ายี่ิบเก้ามีบาต่อไปมีนาอไปเลยเนี่ยมันดูหมมีป้หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งครับพี่หนึ่งสองหนึ่งครับมีป้าเอ้ยไอเปมาช่วยหน่อยดิอะไรพี่ช่วยอะไรเอาเป่าพี่ฝ่าเอาทำเป็นกล่องให้หน่อยพี่ก็ไปขึ้นไปตีไบเบให้มันตีปลาฉลามหนึ่งศูนย์ห้ากนี่ครับหนึ่งูห ไปจองอยู่วะผมว่ามิตผมเ่าไม่สนุกแล้วพี่ใช่อผมดิมาติวันไม่สนุกแล้วหนึ่งสิบแปดเออไม่สนุกแล้วที่เนี้ยกูอยากกลับแล้วเสียงงอมยังไงเฮียอย่าไปงอมเลยเพื่อนไม่สนุกจริงแก๊งไหนไม่ก็ยอมเราอ่ะพี่เขาเบื่ออ่ะเขาไม่ยอมทุกคนหรอกเขายอมทุกคนหรอกเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงโกรธขามันได้ไงเพมเไม่ถ้ามึงชอบอะไรตื่นเต้นมึงเอาเลยไม่ได้สัตว์ไก่เฮียโอรถอ่ะผมไม่ติดอ่ะเอาไปละไอสัตว์ออไ้เหียฮ่ เอาอะไรกันน่ะผมขอไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวพึ่งเอาบ้าเฮียได้มึงรอไม่ไหวเอาแม่งเลยสัตว์เฮียมีหลายเลยแม่งเท่านั้นน่ะใจให้ดีผมก็อยากถืออาวุธก่อนนะก็บอกเลยสดนักไอ้เฮียไงสดสดไงเอาเลยพี่นี่แหละความคึกขนองเพียงชั่วคู่แต่ก้าวเก้ากาน่จริงนะผมว่ามันมที่เวรแม่งไม่สนุกแล้วเฮียภาพภาพบินไนท์แม่งลอยไปเลยเฮีย ไหนึ่งแปเก้าเก้าเพื่อนแปดเก้าเก้าโไม่กทีเดียวว่ไอ้เฮียเร่อะไรเอาแปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้าครับขออีกได้ปะเปอ่าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งบห่งหนึอรอบท้ายเสร็จแล้วเป่าแล้วจอนคซื้อรถบาเลยเองซื้อห้าลนเลเองแล้วก็ซื้อไทยคนเดียวอย่าเตะโตครับอย่าเตะโตยีเก้าพี่แกคครบไปเลย เลยล้อบนเจอบนเดี๋ยวเจอบนอต,ตีโจนไม่ง่ายเลยอ่ะมาสองวันหนึงอ่ะเฮ้ยตีใบเบรไม่ใช่ทองเลยวะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ใช่ปะใช่พี่มันมันใช้เหล็กร้อยหนึง่งกระเป๋าอะไรจโอเค,อเ,คเอ่อแปดเก้าเก้าเพื่อนไอ้ที่เหลือเอาล้อบนเลยกลังขึ้นไปพ,นพี่ตีกี่เม็ดพี่ตีกี่เม็ดเออเดี๋ยวขอดูก่อนว่าว่าตรงเซรามันต้องใช้เท่าไหร่เซรามึงไอ้นี่นเพื่อ อ๋อห้าเมตรนะโอเคก็ผมตีแค่สี่ที่เหลือกมทำเป็นกองอาวุธอ่ะเนี่ยตีสี่เมตรไม่แตกเดี๋ยวผมเดี๋ยวถ้าที่นี่เดี๋ยวผมทำดักเกอร์ผมยอมเป็นเด็กถือกระเป๋าพี่อ่ะพี่เฉินใช้เอ็มไนี่มึงมองไปแดักเกอร์แล้วเหรอเนี่ยไม่โทษนะที่นี่กูตีนี่ที่เดียวติดกูเลยใช้ดีกูเลยใช้ดีพิชเล็น้อไม่แดักเกอร์มันตีแล้วมันชอบแตกไอ้เหี้ยไม่พี่สียวนะอย่างไงโคตรเสียวเลยนะแบบเปลี่ยนแบบยอมเปลี่ยนเพื่อแบบไม่ใช้เอ็มไน่ะเอาไอ้สัตว์เอาเหี้ยนี่มันมีใช้ก่อนไม่เปลืองเอะะไไไรรอออ่่่่กกูมมดด้บบผิแตียั ตำนรสักดศรรีตัวเองแบบยอมเปลี่ยนมีดไม่มันไม่เกี่ยวกับศักดิ์ศร,รีเฮี้ยงนะกูแค่ใช้มีดมันเป็นเฮี้ยอะไรทำไมมีดเฮี้ยนี่ไปฆ่าญาติใครหรือไงเออไอเฮี้ยนก็อาวุธ <จน S 2> หมดก <ไป S 2> ันหมดอ่ะกูใช้เพราะเออกูต้องใช้ว่ามันจะไม่เปลืองทีกกะหญิงเนี่ยแม่งแบบทำเป็นแกล้งงอนนี่นั่นเนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้มีของไอควายปากดีนะี่เฮี้ยเอออกูทาไม่ะเออกระจายปากไปเฮี้ยไป๋ยวตีแม่งเลยไอเฮี้ยโอ้รถอ่ะจบเริ่มเลยไออสัตว์เยข่โทษ เเฮ้ยยีมงขอขอสักสองวันได้ไหมเอาปืนสักกระบอกก่อนโอ้โยเฮียมันจะหาได้จริงเหรอวะสองวันแล้วได้ปืนกระบอกหนึ่งกูว่าไม่น่าทันนะเว้ยการเนียมอีกต้องรับการเนียมอ่ะเพื่อนแล้ะกูได้ข่าวกาลเนียมไม่มีคนขายเลยเว้ยไม่ไม่มีคนขายเลยการเนียมอ่ะ่ยมึงลงเอดับทุกวันเนี่ยทุกเวลาเนี่ยไอ้เฮียเราต้องมีอาวุธย่อนไม่พอเสลราดีว่าเราไม่ได้อยู่วัดหลักบอกเขาดิเออเฮียนี่มึงคิดว่าเราอยู่วัดหลักปะวะถ้าวัดหลักกูกูเชื่อมึงว่าเออสองวันเราครบอ่ะ เฮี้ยนี่มันดิเวดนะเว้ยเฮี้ยนี่แค่กล่องเตี๋ยวุธนี่ต้องมารับเลยกี่โมงไอ้เฮี้ยหลอนไปแล้วมึงไอ้ควายเฮี้ยมึงสิหลอนไอ้เฮี้ยเอ๋มพอแล้วพี่ขอเฮี้ยจะเอาเอานู่นเอาปงเอาปืนไอ้เฮี้ยพื่อนพอแล้วเปมพอแล้วพอเธอไอ้เฮี้ยพูดอยู่นั่นน่ะผมเหนื่อยวะเฮี้ยพูดอะกูตีสี่ทีไม่แตกมึงไหวยกูเดี๋ยวเฮี้ยเปมอะไรใครบอกจะไหวพี่อะไอ้สันบีบคอแม่งเลยสัต เคเลยใช่เขดูแลกับกูเมื่อวานยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยยังรักก <c oughs> <t ong> <im> ันอยู่เลยเมื่อวานอะก็กูไม่มีใครกูมีแค่มึงอ่ะเพราะอากูเหงาดิมีแค่มึงคนเดียวเดี๋ยวหันไปก็เจอมึงคนเดียวไม่เจอใครเลยเกียรตรงนี้เมื่อวานโดนล้องแขนหน้าให้โดนตำรวจฮิ้วไปว่ะอ่ะไม่พู้ยี่ฮี้กันน่ะช่วยกันได้น้องไอ้สัตว์เลยต้อตีใส่กล่องไอ้เบดิกีอยูรติ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of I just wanna be the best at what I know.